ก็ใช้เป็นตัวไฟท้ายแบบ Full LED สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะเต็มโคมเลย อย่างนะครับของยี่ห้อไซลุน ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าช่วงล่างนะครับที่ผมบอกว่าโช้คมันเป็นโช้คน้ำมัน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจชาวเพจฟอร์ดตีเทพทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตีจะพาเพื่อนๆนะครับแล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะครับ มาชมสำหรับตัวรถ Next Gen นะฮะสวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น XL Plus 4 ประตูเลยนะฮะในราคาของเขานะครับ หรือว่าค่าตัวอยู่ที่ 792,000 บาท เป็นสีดำนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะมีการแต่งสวยๆเลย แล้วก็จัดเต็มกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างรวมไปถึงตัวด้านหลังนะ ก็ต้องบอกว่า มิติตัวรถมันสวยมาก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตีขออนุญาตพาเพื่อนๆนะฮะไปดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะสวยจะหล่อกันยังไงนะครับ เชิญทางนี้เลย ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวทางตีเองจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูทีละจุดนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดแรกจะเป็นในส่วนของหน้ารถนะครับ หน้ารถมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้านะฮะ จากเดิมเราใช้เป็นตัวกระจังหน้าโลโก้นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงาน เปลี่ยนใหม่เลยทั้งชิ้นนะครับ ติดตั้งเป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะฮะ เป็นอักษร FORD สีดำตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟทับทิม 3 ดวงเลยนะฮะ สวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะฮะมีการเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มออปชันกันมาด้วยในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวรุ่น XL Plus นะครับจะไม่มีนะครับ ทางคุณลูกค้าเองที่เป็นเจ้าของรถนะฮะก็อยากได้ไฟตัดหมอกเหมือนรุ่น XLT ขึ้นไป ก็มีการติดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไฟหน้านะครับก็ใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าเข้ามาด้วยนะฮะ เพิ่มในเรื่องของความสวยงามให้กับตัวรถ แต่ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ตัวนี้รุ่น XL Plus ยังเป็นตัวไฟหลอดอยู่นะไม่ใช่เป็นตัวไฟ LED เพราะว่าตัวไฟ LED จะเริ่มตั้งแต่ตัว XLT ขึ้นไปนะครับ โอเค ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะฮะก็จะประมาณนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แต่งกันมากอ้อลืมบอกไปมันมีในส่วนของตัวติดสติกเกอร์มาด้วยนะนี่เลยติดสติกเกอร์คาดเป็นตัวพื้นสีเทานะฮะอักษรสีแดงสวยๆเลยนะครับพาดเข้ามานะฮะ มันก็ทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวข้างรถกันบ้างว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ล้อครับมีการเปลี่ยนใหม่ครับเพราะเนื่องจากตัวล้อเดิมนะฮะที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เราจะใช้เป็นตัวล้อขนาด 16 นิ้ว ตัวนี้เราก็มีการเปลี่ยนใหม่ แต่ก็ใช้เป็นตัวขนาดเดิมครับ โดยใช้ของยี่ห้อ Cosmic Devil เลย แบบนี้เลยสวยๆนะครับ เป็นก้านดำแดงเลยนะฮะตัวนี้รัดด้วยยางนะครับ ของยี่ห้อไซลุน ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าเป็นยางจีนนะฮะตัวนี้ขนาดหน้ายางของเขาอยู่ที่ 26570 นะฮะ R16 ดอกลึกๆเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นยาง AT ด้วยนะครับ All Terrain ก็วิ่งได้กับทุกสภาพพื้นผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวผิวถนนเรียบนะฮะ 50% แล้วก็ผิวในเรื่องของตัวผิวถนนขรุขระนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวออฟโรดก็ใช้ได้อีก 50% เลยสวยๆ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็มีการเปลี่ยนใหม่เซ็ตตัวใหม่ แล้วก็โช้ค ตัวนี้ก็เราใช้เป็นตัวเรื่องของตัวโช้คน้ำมันเนาะ เพราะว่าในเรื่องของตัวโช้คที่เป็น monotube มันจะได้ตั้งแต่ตัวรุ่น สปอร์ตเป็นต้นไปนะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของออปชันนะฮะในส่วนของด้านข้างผมอาจจะไม่อธิบายเพราะว่ามันก็ยังเป็นตัวออปชันเดิมที่ผมเคยรีวิวมาหลายๆคลิปแล้วเนาะเพราะว่าตัวแก้มประตูนะฮะก็ยังเป็นตัวติดอักษรเทอร์โบกระจกมองข้างนะครับซ้ายขวาก็มีไฟพร้อมมาให้แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับเป็นบันไดซ้อร่องแบบกันลื่นนะครับแต่ว่าที่มีการใส่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของ rack หลังคานะฮะเพราะว่าตัวรุ่น XL Plus นะครับทุกรุ่นย้ำนะฮะทุกรุ่นจะไม่มีเรื่องของ rack หลังคานะครับจะมีตั้งแต่ตัว Wildtrak เป็นต้นไปนะครับก็ทางลูกค้าก็มีอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้มันดูสวยขึ้นแต่ต้องบอกกับทาง เพื่อนๆในแฟนเพจเขาเรียกในแฟนเพจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วตัว rack หลังคาที่แต่งมาไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างว่ามีอะไรที่แต่งเพิ่มเติมสวยๆกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกครับที่แต่งเพิ่มเติมเข้ามาจะมาในส่วนของตัวไฟท้ายครับตัวนี้เนื่องจากว่าตัวไฟท้ายของตัว XL Plus นะครับ จะเป็นตัวไฟหลอด ไส้ปกติ หรือตัวไฟหลอดไส้ที่เป็นหลอดกลมนะฮะแต่เนื่องจากทางคุณลูกค้าเองนะครับอยากจะให้ตัวไฟท้ายมันดูสวยและมีมิติมากขึ้น ก็ใช้เป็นตัวไฟท้ายแบบ Full LED สวยๆแบบนี้เลยนะฮะเต็มโคมเลย จะมีตั้งแต่ต้องบอกว่าตัวไฟท้ายแบบนี้จะมีตั้งแต่ตัวรุ่น Wildtrak ที่เป็นตัว Bi-Turbo ขึ้นไป ถึงจะได้ไฟท้ายแบบนี้นะ ส่วนตัวฝาท้ายก็มีใส่ตัวกาบฝาท้ายนะครับ เป็นอักษรโลโก้ FORD เป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เพิ่มเรื่องของมิติตัวรถให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ XL Plus ต้องบอกกับทางคุณลูกค้าก่อนว่าจะไม่มีตัวกันชนท้ายนะฮะ จะมีกันชนท้ายตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไป อ่ะสำหรับในส่วนของภายนอกก็จะประมาณนี้ ผมลืมบอกไปในส่วนของตัว XL Plus นะครับ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยว แน่นอนครับ มาพร้อมกับตัวเกียร์ 6 สปีดแบบเกียร์กระปุกนะฮะ เพราะว่าตัวนี้กำลังแรงม้าที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 170 ม้านะครับกำลังแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตัน แน่นอนครับ ก็เหมาะกับการใช้งานเพราะเนื่องจากช่วงล่างนะครับที่ผมบอกว่าโช้คมันเป็นโช้คน้ำมัน แต่แหนบเขาจะมี 5 เส้นนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงเลย เหมาะกับการบรรทุกนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้าง ว่าหน้าตาของตัว XL Plus 4 ประตูนะฮะ หน้าตามันจะสวยกันขนาดไหนนะฮะ ในส่วนของตัวห้องคนขับนะครับ พวงมาลัยก็ให้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะฮะ multi function นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ เพราะเนื่องจากใช้ควบคู่กับตัวหน้าจอที่มีขนาด 8 นิ้วนะฮะ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ ก็สามารถปรับได้แต่ว่ารุ่นตัว XL Plus จะไม่ใช่เป็นตัวแอร์ปรับอิสระซ้ายขวาเหมือนตัวรุ่น XLT เนาะ มันก็จะเป็นการปรับใช้รวมนะฮะ เพราะว่าด้านขวาจะเป็นตัวแรงลม ด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของแอร์นะฮะ นั่นเอง แล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ กระปุก 6 สปีดอย่างที่แจ้งนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวช่องไฟนะฮะ ให้อีก 2 จุดก็คือ Type A แล้วก็ Type C แบบนี้เลย ส่วนตัวเบรกก็จะเป็นตัวก้านเบรกมาให้นะฮะเบรกมือ แล้วก็ตัวเบรกเท้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว หน้าดิสหลังดัมเป็นตัวเบรกลมนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว standard ของตัวรุ่น XL Plus เลย ในส่วนของตัว ชุดแต่ง ก็ภายในก็จะประมาณนี้ เพราะเนื่องจากว่าออปชันมันไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนกับตัว XLT นะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตพูดโดยภาพรวมก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือว่ามีโปรแกรมการออกรถนะฮะก็สามารถโทรมาติดต่อได้เบอร์ที่ 0933357200 นะครับหรือจะสามารถติดต่อมาได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทาง Ford เทพตีโปรดี ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า Ford ตีเทพโปรดี ผมพูดสลับกันนะ เพราะว่ามันยังไม่คุ้นชินกับเพจใหม่นะฮะ <laughs> ก็ยังไงถ้าพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ จะติดต่อก็สามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะฮะ รวมไปถึงนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหน แฟนเพจท่านไหนที่ ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เองทางตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't.